สวาทแคทของแท้ <laughs> ผมคิดว่าสวาทแคทพร้อมที่สุด นะครับเพราะว่า ตอนนี้หลังจากที่เราปีที่แล้วพลาดท่าลงไปอยู่ลีกสองใช่ไหมฮะไทยลีกสอง เราก็ได้มีการปรับปรุงทีม ปรับปรุงการบริหาร นะครับแล้วก็สามารถกลับมาเป็นแชมป์ไทยลีกสองได้ แล้วตอนนี้ก็เตรียมผู้เล่น นะครับที่มีความพร้อมฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่ สวาทแคท มีทีม ทีมผู้เล่นที่ มีทีมเวิร์กที่ดีที่สุด นะครับฉะนั้นผมผมก็มั่นใจนะครับว่าปีนี้ผลงานของของสวาทแคทเนี่ย จะดีมาก ผมก็ในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษานะครับประธานที่ปรึกษาก็ให้ความคิดเห็นเข้าไปว่า กีฬาเนี่ยมีแพ้มีชนะนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราจะต้องเล่นด้วยสปิริตเล่นให้เต็มที่ ว่าดูสวาทแคทแล้วสนุก ดูสวาทแคทแล้วมีความสุขนะครับแพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับฉะนั้นปีนี้ก็คิดว่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของของสวาทแคท นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีกีฬานะอย่างช่วงเนี้ย คนไทยก็มีความสุขนะครับอย่างอย่างเมื่อคืนนี้เราก็ได้เหรียญเงินโอลิมปิกใช่ไหม ต่อไปก็เดี๋ยวผมคิดว่าเราได้ได้ลุ้นเหรียญทองเทควันโด ได้ลุ้นเหรียญทองยกน้ำหนักได้ลุ้นเหรียญทองมวย นะครับฉะนั้นกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีทำให้ เราเรามีความภาคภูมิใจอะอย่างฟุตบอลสวาทแคทก็ทำให้คนโคราชมีความรักเมืองโคราช นะครับกีฬาโอลิมปิกก็ทำให้คนไทยรู้สึกว่า เราเรารักบ้านเกิดเมืองนอนนะครับเราเราเชียร์คนไทยด้วยกันฉะนั้น ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ย ได้ได้ได้ใช้พื้นฐานของกีฬาเนี่ย ในการสร้างสร้าง unity สร้างความสามัคคีสร้างความรัก นะครับอยากให้ใช้งบประมาณให้การสนับสนุนเรื่องกีฬาอย่างเต็มที่เพราะกีฬาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นความสำเร็จในเรื่องกีฬาเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของการพัฒนาคนพัฒนาประเทศต่อไป
ที่สโลแกนที่ว่าสวาทแคทของแท้นี่คือยังไงครับท่าน
ก็คือเหมือนกับว่า มีความพร้อมนะครับสู้ด้วยจิตวิญญาณของของของคนโคราช ปีนี้เอาจริงอะไรเงี้ยนะคือไม่ไม่ของแท้ไม่สร้างความผิดหวังสู้เต็มที่นะครับ
ถึงแม้เราไม่มีซูเปอร์สตาร์เราก็จะ
คือ
เล่นที่
เราจะเล่นด้วยทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ก็ก็พิสูจน์มาแล้วนะตอนที่อยู่ไทยลีกสองเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่ามีผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่ทีมเวิร์กอะทีมเวิร์กตั้งแต่ผู้บริหารทีมนะอย่างคุณเทวัญ โตเนี่ยเขาก็ลงไปเฝ้าทีม ไปอยู่กับสนามไปอัดฉีด นะอยู่กับโค้ชโจผู้เล่นทุกคนเนี่ยเล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันฉะนั้นมันพิสูจน์แล้วไงว่าว่ายังไงทีมเวิร์กเนี่ย นะครับสำหรับกีฬาที่เล่นเป็นทีมเนี่ยทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญ มากที่สุด นะครับ
เป้าหมายเลขตัวเดียวไหมครับทีม
ปีนี้ต้องเลขตัวเดียวครับปีนี้ต้องเลขตัวเดียวครับแน่นอนครับครับครับ
เราไม่กลัวทีมใดเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เราไม่กลัวทีมใดเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่เห็นมีทีมไหนน่ากลัวนะ <laughs> เดี๋ยว สิบเอ็ด นี้มาเชียร์กันเยอะๆนะฮะเชิญ
แมตช์แรก
เชิญชาวโคราชมาเชียร์รู้สึก
เจอเมืองทอง
จะเจอกับเมืองทองผมคิดว่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับเชิญเชิญคนโคราชมาเชียร์ทีมของเราครับ
ปีนี้ท่านพร้อมที่จะ support สวาทแคทเต็มที่ใช่ไหมครับ
ก็ โอ้ยผมก็ support มาสิบกว่าปีแล้วนะฮะก็ก็สู้กันเต็มที่ คือ เนี่ยเที่ยวนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเนี่ย ผู้สนับสนุนทีมเนี่ยปีนี้ก็มีผู้สนับสนุน ยี่สิบเอ็ด บริษัท เป็นคนโคราชถึง เก้า บริษัท วันนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ เศรษฐกิจแย่ เอส เอ็ม อี ก็แย่ ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ก็อย่างมาสด้าเนี่ยเป็นบริษัทจากญี่ปุ่นเนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์นี่เขาก็แย่ แต่ทุกคนเนี่ยมีหัวใจให้ทีมสวาทแคท นะครับอันนี้เป็นเป็นอะไรที่ที่ต้องชมเชยถึงความรักความผูกพันที่ที่มีต่อทีมของโคราช นะครับอันนี้ผมผมก็คิดว่าเราต้องทำให้ทีมดีที่สุดนี้ก็คือรวมหัวใจของคนโคราชมาเชียร์สวาทแคทกันนะครับสวาทแคทของแท้ <laughs>